ไปค่ะวันนี้นะคะเลิกงามยามดีนะคะ FC มาจากเกาะช้างค่ะ วันนี้มารับรถกระเกตแต่เช้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อวานไม่ได้เจอกันเลย <laughs> สวัสดีค่ะ เป็นไงคะวันไปพักโรงแรมโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวพอดีค่ะเราไปส่งรถแล้วเดี๋ยวไปโอนรถที่นู่นเลยค่ะ ย้ายไปทางแล้วก็รับเข้าแล้วก็โอนได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยใช่ไหม
ไปพร้อมกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ FC จากเกาะช้างของเรานะคะ นี่มาไกลถึงข้ามเกาะมาหาเกตถึงอรัญญประเทศเลยนะคะ นี่น่ารักที่สุดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่า FC รับรถอะไรกันนะคะ ไปค่ะ เราไปส่งมอบรถให้ FC กันพี่ผู้หญิงขึ้นเลยค่ะแล้วเจ้าของรถละอ่ะเดี๋ยวไหว้ก่อน เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันค่ะ รูปรับรถกัน เป็นไงคะ FC ของเราข้ามเกาะจากเกาะช้างนะคะมาหาเกตถึงอรัญญประเทศนะคะ รับรถด้านหลังของเราคันนี้กลับบ้านเลยค่ะ FC คนไหนนะที่บอกว่าอยู่ไกลหรืออยู่ตรงไหนก็ตาม ถ้าไม่มีรถมานะคะ เกตมีบริการรถรับส่งนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มาดูรถกับเกตได้เลย ที่สำคัญนะรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายกับสมชายเท่านั้นนะคะบ๊ายบายค่ะ